พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฟ้าคือฮ้องมาวะ หืม จะเอายังไงกับฉันฟ้า <coughs> ทีมงานสายลุยสายกินเฮา
เรียบร้อยแล้ว
สู อีเจ๊สายแดกไปไสบ่ เฮ็ดงานก็บ่แล้ว สายเอือบ
เฮาแล้วเลยเด้อ
อีหนาวอันนี้ กำลังสิเฮ็ดคอกเก็บงัวพี่น้อง
หนีบ่ เอาผ้าพันได้บ่ เอานี่ เนี่ยกิ่งมันก็หักเปาะเด้อหั่นน่ะ
มุงนะได้มุงคืออันคอกหมูบ่
อีก อันนี้เราสิมุงแบบคอกหมูจังบ่ได้ลบเราอะ
สาม สี่ ห้า หก
หักนี่มันออกเลย
เออ มันออกแล้ว ดีใจกับนางจ่อยพี่น้องที่โฆษณาเข้าเป็นที่เรียบร้อย ลงไปอีกแล้วบ่คลิปนะ คลิปที่ 2 นะ
เอาลง ลงแล้วบ่ ถามผู้ลงอีกได้
ให้เขาลงให้ ล่าสุดได้ยินข่าวว่าสาวจ่อยอันฉลองโฆษณา
ฉลอง 6,000 ซับ
เออ ฉลอง 6,000 ซับ เออ นี่ได้นี่ล่าสุด อีจ่อยได้นี่ฉลองนะพี่น้อง เห็นแต่ขนมันนะ ไงง่องอยู่
อันนี้เสากลางเลย ตัดดีๆเด้อ อย่ามั่วเด้อ
เออ เฮาปาไว้สอง อุ้ยครับ เก็บขึ้นซื่อๆ มันผลักเอาลง ตัดภาพมาพี้พี่น้องเอ้ย น้องสนีป่า มื้อนี้กะยังอยู่คือเก่าคือเดิมจ้า จากช่องน้องเดือน จากช่องเจดำ จากช่องน้องมวย ช่องสนีป่าก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โฆษณาก็เข้าเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ช่องสนีป่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่เกาะ 4,000 จะได้ก็แบ่งกันคนติดตามไปให้ช่องน้องเดือนหน่อยเด้อ มึงดูไก่นะสู ไก่
ใช่ไก่นะ ไก่ ออก
แบ่งมาช่องน้องนัดนำเด้อ
ก็แบ่งคนติดตามไปให้ช่องน้องมวยนำ
แบ่งช่องบ่าวฝั่งลาวมาช่องชะนีแหน่เด้อพี่น้อง
เอ้า
กูให้มันกินบ่กิน
มันจิกบ่น่ะ
จิก
หน่วยใด เอาไปล้าง
ไหนวะ นั่นน่ะ
นี่
เออ ไปผูๆ นั่นแหละ เอามา
กินต้ม ไปกินต้มเป็ด ไปจะมากินต้มไก่
อีจ่อยอุตส่าห์ซื้อเป็ดมาฉลอง นี่ก็คือหมากม่วงพี่น้อง ผู้ใดเปิดได้ บ่ง่ายง่องเท่าหือ
แต่ยาอะไรนะ น้ำละลาย
ตกเผื่อซุมกู บ่แล้วซุมกูนะ หากล้าอยู่สามสี่หมู่บ้านซะนี่เอ้ย ปีนี้กูย่านกูไปบ้านมึงอยู่ <laughs> แล้วมึงไปฮอดที่ ฮอดบ้านห้อยปัง ผู้ไปเอากล้านะ ไปถ่ายเฮ้ย ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งว่าฉลอง กูออนซอนมึงหลาย กินเด้อ ไผอยากกาแฟกะกาแฟเฮามีพี่น้อง
เออ ปาดแต่หมออันตอนนั้นมา
เป็นตาสะออนเนาะ ฝนสิมาก่อน
พอดีเลย แม่สาวเจ้าบ่จังบ่ได้กิน งามดิ
ถ่ายลงติ๊กต็อกนะซู
งามดูนะ แก้ม
จ้าพี่น้อง
ท่านไม่ง่าย
จ้า
คั่นบักม่วงพี่น้อง
เจ๊ดำบ่ได้ใส่ถุงมือติ
ใส่อยู่ค่ะพี่น้อง
อ้าว ใส่ให้ใหม่แน่ จ้าพี่น้อง ใส่ถุงมือบาดนี้
ค่ะ
ถุงบางพอเนาะ
มันขาดเลยลืมใส่ไว้
เออ
สมพอจนบ่ายโมงแล้ว สมพอจนกูหิวข้าว ลำหักโปกๆ อยู่ทางหน้า โอ้ กู ฮะ บ่ได้กินง่ายดอก มื้อใหม่สู้ สู้จะเอามาฉลอง สนีเมือละพี่น้อง น้องนัด น้องนัดไม่ไหวแล้วจ้า โบกมือลาท่านผู้ชม
น้องนัดเป็นคนยังกู้อีกเลย
นางบ่ไหว ปิดปากด้วยหนู
ไปหาหมันเศร้าเลย
โอ้ แล้วอ่ะ
มึงบ่ได้ไปติ ยังบ่ทันไปหากับมันบ่
ตามๆ นี่เด้อ จะเช้าบอกราคาน่ะ
แล่นไปหมออันนั้นเด้ หมอทางไป
มึงไปเจอจักสองเข็มนี่เรียบร้อย
200,000 โลด หาหมอน่ะซื้อไปโลด 1,000 นะ
หาหมอใหม่เลย
อ้าว
พี่น้อง ฝนสิตกมาอีกแล้วพุ้น
เช้าได้ไปหา
หาหมออื่นหาเจ็บหาเช้า
ตัดภาพมาพี่ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย สิได้กินง่ายบ่สู หัว จอย ปงหม้อแล้วเอาถ่านใส่อีกดู ฮะ
คั่วเป็ดพี่น้องเมื่อนี่ สองครอบครัว
ฟ้าวสับ ฟ้าวเอาลงหม้อโซ่ เผื่อมันสิเปื่อย ฮะ สิ 2 โมงยังบ่ได้กินอยู่ ปงหม้อแล้วถ่านใส่อีก เออ ใช่ แล้วก็ต้มทีเดียว แล้วก็ให้มันได้กินนี่ ฝนตกมาแล้วแหละ ฝนสิตกมาแล้วแหละพี่น้อง เสื้อไผตกนะเต้ง <laughs> พี่น้อง ลูกข่อยฮ้อนแฮง สุกี้ <laughs> นึ่งข้าวบ่นะ
จ้า
นึ่งข้าวมื้อละสามเทื่อ โพดโพสูมากินกู ต้มเป็ดฉลองหนึ่ง เอ้ย 6,000 ซับของสาวจ้อย จะเป็นนางเลิศค่ะ นางว่าสิฉลอง สิฉลองอยู่ นางก็จัดไป
ฉลอง
โฆษณามันก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ก็ซอยเชียร์ซอยดันซอยมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะมันมีรายได้ บาดนี้ก็มันก็สิได้เป็นส่วนตัวของมันเนาะ FC ก็จักสิบ่ยาก FC ก็สิบ่ยากนำมันบัดนี้ บ่ยากแล้ว เดี๋ยวมันบ่มีนั่นบ่มีนี่ ได้ฝากเงินมาให้มัน พอมันมีรายได้จากยูทูบแหน่ คนเบิ่งหลายๆ ว่าซั่นซะ ชีวิตมันก็สิโอเคเนาะ สงสารแต่แม่นางหั้นแหละ พี่น้อง เจ้านั้นเพิ่นสิว่าบ่เห็นบ่าวดาว เอ้า เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเห็นแต่มันตอนกิน มันบ่ใส่นะ ดอกฟาง เป็นดอกยังทันหลายปานใด หาต้มเป็ดก่อน สิเฮ็ดคอกงัวพี่น้องเอ้ย พอได้ซน แต่กี้กะให้มันนอนอยู่หั่นแหละ คอกหมู แต่กี้เลี้ยงหมูเด้ เลี้ยงหมูตั้งแต่เฮาอยู่กรุงเทพฯ พู้น พวกน้องๆ มันเลี้ยงกัน บัดนี้เฮากะขึ้นมาแล้วก็ยังเลี้ยงอยู่ ราคามันตกแฮง บัดนี้ราคามันต่ำ โลละเท่าใด โล 52 บาทนะ ก็เลยอย่าเลี้ยง มันบ่คุ้มกับความเมื่อย ได้กำไรส่ำเฮ็ดเล่นซื่อๆ กำไรนำพันสองพัน บัดขายนะ 2,000 3,000 บาทอะนะ ก็เลยเอาเฟืองเข้าไปไว้นะหั่น เลยสิมาให้มันนอนอยู่พี้บาดนี้ สงสารมัน คือปีที่แล้วนี่ มันหนาวหั้นเด้ มันหนาวแล้วก็งัวน้อยก็มาตายนี่ แต่สงสารมัน โอเคพี่น้องเอ้ย กะสิเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจหลายๆ ขอบบุญขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่ง ที่สำคัญขอบพระคุณหลายๆ ที่เบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ